เทรดทำเงินในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาอัปเดตกันหน่อยสำหรับสถานการณ์ราคาทองคำแล้วก็กลยุทธ์แนะนำจากนักวิเคราะห์นะคะแขกรับเชิญประจำช่วงนี้คุณเบญจมามาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะคุณเบญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
ประเมินสถานการณ์ยังไงบ้างสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์นี้คะ
ทองยังแกว่งตัวในกรอบนะคะ หลังจากที่ต้นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทองเขาไม่สามารถ break out โซน 1,933 ไปได้ค่ะคุณแพรวก็มีแรงขายทางเทคนิคทำให้ทองย่อลงมานะคะ
ค่ะ
มีการลงมาแต่ระดับต่ำสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาบริเวณ 1,893 ก่อนที่เช้านี้จะลงมาทำ low ใหม่บริเวณ 1,890 US dollar per ounce ค่ะแต่ในโซนต่ำกว่า 1,900 เหรียญก็เป็นอีกครั้งที่มีแรงซื้อ buy the dip เข้ามาพยุงราคาทองคำเอาไว้นะคะ เนื่องจากนักลงทุนเองก็ยังไม่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้ค่ะว่าการเลือกตั้งจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะที่สำคัญค่ะนักลงทุนเองเนี่ยเริ่มวิตกกังวลเกี่ยวกับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจทั้งของฝั่งสหรัฐแล้วก็ฝั่งของยุโรปนะคะเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนทั้งสองฝากฝั่งจะเผชิญกับการระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อย่างตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในสหรัฐนะคะในช่วงวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าแซงหน้าทำสถิติสูงสุดรายวันเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะความแน่นอนเหล่านี้ก็เลยทำให้นักลงทุนบางส่วนเนี่ยมีการเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเอาไว้เพียงแต่ว่าการพุ่งขึ้นของทองก็ยังอยู่ในกรอบจำกัดเช่นเดียวกันค่ะคุณแพรวเพราะว่าอย่าลืมว่าช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำเคลื่อนไหวเป็นไปตามข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังรอบใหม่ของสหรัฐนะคะณขณะนี้เองใกล้วันเลือกตั้งเข้ามาเรื่อยๆแต่ความหวังค่ะว่าจะมีการผลักดันมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังรอบใหม่ก่อนหน้าการเลือกตั้งเรียกได้ว่าริบหรี่มากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะก็เลยทำให้นักลงทุนที่ไม่มั่นใจกลับเข้าซื้อดอลลาร์แล้วก็เป็นปัจจัยกดดันการปรับตัวขึ้นของทองค่ะพอมีทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบทองคำเขาก็เลยยังคงแกว่งตัวในกรอบค่ะคุณแพรว
ค่ะ ท่ามกลางสถานการณ์ที่อาจจะเห็นราคาทองคำแกว่งตัวในกรอบแบบนี้สำหรับคำแนะนำนักลงทุนค่ะทั้งเก็งกำไรระยะสั้นๆหรือแม้แต่คนที่อาจจะจับจังหวะเพื่อการลงทุนอยากถือทองคำยาวๆเนี่ยทาง YLG แนะนำยังไงคะ
ยังเน้นว่าใครที่จับจังหวะการลงทุนระยะสั้นๆนะคะก็เน้นว่าควรจะเป็นการลงทุนระยะสั้นๆเท่านั้นค่ะคุณแพรวแนวต้านนะคะในโซน
ค่ะ
1,925 1,933 ยังเป็นแนวต้านสำคัญสำหรับนักลงทุนระยะกลางระยะยาวค่ะตราบใดที่ยังไม่สามารถปิดตลาดเหนือดาวดังกล่าวได้นะคะยังต้องระมัดระวังการอ่อนตัวลงของราคาค่ะแต่กว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ยวันนี้ก็มีแนวต้านระยะสั้นๆที่อยากให้คนมีของนะคะจับตาดีๆค่ะคุณแพรวก็คือในโซน
ค่ะ
1,914 1,915 US dollar per ounce นะคะถ้าหากว่ายังไม่สามารถทะลุขึ้นไปยืนได้ใครที่มีของไม่อยากแบกรับความเสี่ยงที่กำลังจะเกิดขึ้นจาก การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะก็แนะนำขายออกไปบางส่วนเพื่อลดความเสี่ยงค่ะกลับกันคนที่ยังไม่มีของนะคะแล้วอยากจะเข้าซื้อเนี่ยแนะนำว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นอาจจะทยอยค่ะดูตามแนวรับนะคะโดยที่แนวรับตอนนี้เนี่ยแล้วก็ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนระยะสั้นหรือเป็นนักลงทุนที่ถือยาวนะคะจับตาแนวเดียวกันเลยค่ะคุณแพรวในโซน 1,883 ถึง 1,881 US PL ค่ะ
ค่ะ
โซนนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นโลของช่วงสัปดาห์ที่สิ้นสุดวันที่ 16 ตุลาแล้วยังเป็นเส้นค่าเฉลี่ย 100 วันด้วยค่ะคุณแพรวถาหากว่าไม่หลุดโซนนี้เป็นจุดที่น่าทยอยสะสมซื้อนะคะ
อ้ืม ค่ะ
แต่พอเป็นแนวรับสำคัญถ้าหากว่าหลุดอาจจะเป็นจุด trigger ที่ทำให้เกิดแรงขายตามนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหลุดโซนนี้แนะนำว่าให้ถอยจุดซื้อไปเลยค่ะอย่างน้อยๆเนี่ยรอดูอีกครั้งบริเวณ 1,872 US PL ซึ่งเป็น low ของเดือนตุลาคมค่ะจับตา2แนวนี้ดีๆค่ะเป็นแนวที่น่าเข้าซื้อนะคะแต่ว่าไม่แนะนำให้ซื้อที่แนวรับใดแนวรับหนึ่งเต็ม
ค่ะ
100% ของพอร์ตค่ะเพราะว่าภาพรวมการเคลื่อนไหวของทองคำยังไม่แน่ชัดเลยนะคะว่าการปรับฐานที่ผ่านมาเนี่ยจบลงแล้วหรือยังนะคะคุณแพรวเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าซื้อก็ยังต้องเน้นทำกำไรระยะสั้นๆเป็นหลักค่ะ
ค่ะ โอเคได้ค่ะคุณเบนวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำนะคะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนั่นก็เป็นการ